สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มามากินข้าวแล้ววันนี้พี่น้องค่ะ ว้าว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  แกงหน่อไม้จ้ากำลังห่อนๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ กำลังร้อนๆเลยจ้า กินแกงหน่อไม้แล้วก็สิ โต๊ะถ่ายได้บักทุเรียน ผู้บักใหญ่พี่น้อง ขนมเส้นก็มีนะจ้าพี่น้องค่ะ น้ำยา ซุปเปอร์ มากินแกงหน่อไม้ร้อนๆจะเศร้ากันจ้าพี่น้องค่ะ ลูกโดดก็มีเด้ กินก่อน <laughs> บ้านยายมักกินข้าวเหนียวแล้วจ้าพี่น้องมันอยู่ท้องดี มาจ้า กินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องค่ะแซ่บๆนะจ้า แกงเห็ดขอนขาวใส่หน่อไม้จ้ะ โอ้ ก็ห่อนจ้ะ แซ่บ ยอดผักขา อันนี้เห็ด แซ่บๆน้ำกันนะจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง บอกห้อนท้องบับบับ แซ่บแซ่บ ให้ภาพบรรยายจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บจ้า